สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือน พฤศจิกายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีอะไรที่จะต้องเตือนชาวราศีกันย์บ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ สิบเก้า ได้ราศีกรกฎและราศีมีนกาเอ่อถ้าเป็นเรื่องการงานของชาวราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับใครที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานเป็นช่วงเปิดเทอมนะคะ เปิดเทอมใหม่ๆในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องมีความกระตือรือร้นหน่อยนะทำอะไรเนี่ยเอา ทำด้วยความจริงจังนะคะ อย่ารักสบาย อย่าเอาแต่ห่วงนอนสำหรับใครที่ทำงานก็ต้องทำงานด้วยความ เอ่อ มุมานะเอาจริงเอาจัง อย่ารักสบายมากเกินไปทำอะไรอย่าออกนอกลู่นอกทาง การงานของคุณจะได้เริ่มต้นที่ดี แล้วก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล มีโอกาสที่จะได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆ ของการที่จะได้งานอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำเป็นการท้าทายความสามารถเป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ มีเกณฑ์ของการเดินทางออกไปดูงาน หรืออาจจะออกไปศึกษาเรียนรู้งานเพิ่มเติม หรือบางทีอาจจะส่งไปเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนอาจที่จะส่งไปดูงาน อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปดูงานต่างประเทศ หรือบางคนอาจที่จะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือได้ไปทำงานต่างประเทศก็ได้สำหรับบางคนนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าการเงินก็เริ่มที่จะ เอ่อดีขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีรายรับรายจ่ายที่พอที่จะผ่านมือทำให้เราไม่เดือดไม่เดือดเนื้อร้อนใจ แต่จะเหลือกินเหลือเก็บอย่างนะ ในช่วงต้นเดือนอย่าง แต่เรียกว่าการเงินคล่องตัวมากขึ้น ความรักก็เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีกันย์ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่หกสิบเจ็ด ได้ราศี มีนแล้วก็ราศีตุลธาตุน้ำกับธาตุลมไพ่ใบนี้ถ้าพูดถึงว่าเรื่องการงานต้องระวังเรื่องความใจร้อน ความวู่วามความใจร้อน หรือการถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่น ด้วยการที่เรามีความรู้สึกว่าคนนี้เอารัดเอาเปรียบเรา เราเป็นคนที่ชอบความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา หรือบางทีการทำงานแบบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ก็จะส่งผลทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้ในอนาคตข้างหน้า ไพ่ใบนี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าเราทำแบบไหนเราจะได้แบบนั้น ถ้าเราไม่เอาเปรียบใครเราก็จะได้ดีนะคะ แต่ถ้าเราเอาเปรียบเขามันจะมีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้น มันอาจที่จะต้องมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออาจที่จะถึงขั้นที่เราจะเจอประเภทที่เรียกว่า เขาเป็นคนที่เก็บหลักฐานทุกอย่าง แล้วทำให้เราเดือดร้อน ทำให้เราอาจที่จะต้องถูกหลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากงานเลยก็ได้ หรือเราอาจที่จะต้องถูกคนกลั่นแกล้ง เราอาจจะถูกคนกลั่นแกล้ง แต่สิ่งที่จะทำให้เราอ่ะทำให้เราหลุดพ้นจากการถูกกลั่นแกล้ง ก็คือการต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างที่เขาทำกับเรา หรือแอบซุ่มๆเก็บอย่าให้เขารู้ว่า เออ ฉันชักจะทนเธอไม่ไหวแล้วนะ พยายามที่จะต้องมีหลักฐานทุกอย่างเพื่อบอกเจ้านายหัวหน้างานให้รู้ว่าเราถูกกระทำเราถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ หรือบางครั้งบางทีต้องระมัดระวังถ้าเราทำอะไรด้วยความตุกติกหมกเม็ดไม่ตรงไปตรงมา ก็มีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีคดีความเกิดขึ้นได้ในการทำงานที่ไม่ใสสะอาด ไม่ใสซื่อ ไม่มือ ไม่มือสะอาดนะคะ มันก็จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ในอนาคตข้างหน้าเช่นกัน นี่ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ห้าสิบหกได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีน ไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่าในช่วงกลางเดือนตุลา เอ้ย ขอขออภัยกลางเดือนพฤศจิกา อืม ยังอยากจะอยู่เดือนเก่า ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกาการเงินมันจะเริ่มดีขึ้น แต่มันก็ยังมีเรื่องที่ เอ่อ จับจ่ายใช้สอยหมดไป มันก็ยังมีเรื่องสะดุดติดขัดในการเงินอยู่บ้าง แต่ว่ามันกระเตื้องขึ้นดีขึ้นมากกว่าตอนต้นเดือน อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเราว่าอย่ามีน้ำใจเยอะจนเกินไป แต่ก็อย่าแล้งน้ำใจจนเกินไป มันต้องพอดีพอดีนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหช่วยตะบี้ตะบันช่วยจนไม่รู้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยจะเดือดร้อนไหม หรือบางคนก็เรียกว่าฉันไม่ช่วยใครทั้งสิ้น ฉันไม่สนใจใคร ฉันสนใจแค่ตัวฉันเองคนเดียว ถึงเวลาที่เดือดร้อนเราก็จะไม่มีใครสนใจเราแบบนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นมันต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีความพอดี ไม่ใช่เรียกว่าเอ้ยฉันไม่สนใครทั้งสิ้น เพราะว่าฉันจะไม่มีวันที่จะเป็นอย่างคนอื่น ฉัน ฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้ไปตลอดกาลเป็นไปไม่ได้ หรือการที่จะช่วยก็โอ๊ยตะบี้ตะบันขี้ใจอ่อนขี้สงสาร ยื่นมือเข้าช่วยจนมากเกินไปก็ไม่ได้ ก็มันก็จะแสดงความเหลิงการที่เรียกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือดร้อนไปพึ่งคนนี้ได้เดี๋ยวเดือดร้อนเดือดร้อนไปพึ่งคนนี้ได้ มันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เครียดอึดอัดใจน้อยใจทำไมไม่ช่วยเหลือตัวเองหรือบางทีช่วยเหลือคนอื่นไปไปขอความช่วยเหลือเขาเขาไม่ช่วยเหลือเราในเรื่องด้านการเงินแบบนี้ก็มีแม้กระทั่งเรื่องการงานก็เช่นกันถ้าเราจะช่วยใครยื่นมือเข้าไปช่วยใครในเรื่องการงานต้องดูด้วยว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราป่ะถ้าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราอย่าไปยุ่งนะคะถอยออกมาจะดีกว่าด้วยราศีกันระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งด้วยคือการที่เรียกว่าอย่าไปพูดอย่าไปยุ่งอย่าไป เอ่ยถึงบุคคลที่สามเป็นดีที่สุดจะคุยอะไรคุยแต่เรื่องของเราคุยแต่เรื่องของตัวเราคนเดียวพอแล้วไม่ต้องไปเอ่ยพาดพิงว่าเนี่ยตอนนั้นเรากับคนนั้นเรากับคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะละมันจะเกิดปัญหาในเรื่องการงานในเรื่องเอ่อปัญหาที่จะมาหาคุณได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือคำพูดอย่าพูดตรงอย่าพูดแรงอย่าพูดขวานผ่าซากมากเกินไป ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ยี่สิบได้ราศีมีนแล้วก็ราศีกุมราศีมีนธาตุน้ำราศีกุมธาตุลมน้ำกับลม <coughs> ไพ่ไพ่ใบนี้นะคะถ้าจะมองแล้วเป็นไพ่ เอ่อจัดว่าดีไหมก็จัดว่าดีอยู่นะเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องคำพูดอย่างที่บอกไปแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องคำพูดสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการทำอะไรแบบด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะการเงินคุณถึงจะดีการงานคุณถึงจะมั่นคงความรักดีๆจะมีเข้ามาไหมสำหรับคนโสดมีความรักเข้ามาแต่มันอาจจะเป็นความรักแบบเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะต้องบอกก่อนเลยสำหรับชาวราศีกันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันเหมือนมี เขาเรียกว่า เหมือนมีหนี้เวรกรรมเก่ากันมา แล้วพอมาเจอกันเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกนะว่าอยู่ด้วยแล้วมันก็ไม่ได้ว่ามีความสุขนะอยู่ด้วยแล้วมันก็เหมือนกับเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมใส่เรานะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะแต่ทำไมรักแล้วมันเปลี่ยนใจไม่ได้มันเป็นการที่เรียกว่าเหมือนเราเจอเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ยังไม่หมดเวรต่อกันมันยังไม่ไปจากกันมันยังตัดใจไม่ได้หรือมันยังทำใจที่คิดว่า เลิกรักดีกว่า อยู่ไปมันก็ไม่มีความสุขคุณยังคิดตรงนี้ไม่ออกนะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนเราเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วมีอะไรมันต้องชดใช้กันเมื่อชดใช้หมดแล้วเดี๋ยวมันก็ไปจากกันเองทีนี้เรามาดูไพ่เอ่อ Key of Love จะขยายความว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ อยากให้สนใจในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการงานก่อนถ้าเป็นเรื่องการงานคุณอยากให้เจ้านายหัวหน้างานสนใจคุณมองความเก่งมองความฉลาดมองความกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจของคุณนะคะด้วยคุณเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยแม้กระทั่งเจ้านายหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือถ้าทำอาชีพอิสระใดๆหรือเอ่อ ธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารก็รักนะ เอ่อลูกค้าหรือว่า ถ้าเกิดว่าทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ก็เรียกว่าคนที่คุณทำงานร่วมด้วย หรือคนที่คุณติดต่อด้วย เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มันก็เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเราต้องพยายามทำอะไรก็ได้ ให้เขาสนใจเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม งานเราจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่อิสระ เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าทำอะไรก็ตาม ไม่ชอบมีกฎ มีกฎ มีข้อบังคับมากเกินไป หรือไปทำงานอยู่ใต้อานัตคนอื่นมากจนเกินไป ก็จะรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอึดอัด มันรู้สึกเรียกว่าเหมือนเราอยู่แบบหวานอมขมกลืนอะ อะไรก็ต้องทน อะไรก็ต้อง เอ่อ หยวนหยวนยอมยอม อยากทำอะไรที่มันอิสระ เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรที่มันอิสระ คุณสามารถแยกออกมาทำอาชีพอิสระของคุณได้นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะทำค่อมกันไว้ก่อน ระหว่างการทำงานประจำกับทำงานอิสระ เมื่อ เมื่อไหร่ที่งานอิสระมันเติบโตเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ไม่มีอาชีพประจำ เราก็สามารถอยู่ได้ แล้วคุณค่อยปล่อยมือมาทำอาชีพอิสระ มันจะเป็นการทำที่ไปได้อย่างสละสลวย เพราะไม่ต้องอยู่ใต้อานัต ไม่ต้องอยู่ใต้คำบังคับบัญชาของใคร คุณจะรู้สึกว่ามันปลดปล่อย มันเป็นความคิดของตัวเราเองที่เราจะสามารถบินไปได้ทำได้ดีกว่านี้นะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่แหวนคู่ แหวนคู่ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกรกฎ เอ้ย ขออภัย ชาวราศีกันหรือลัคนากันคุณอาจที่จะ ทำอะไรควบคู่มากกว่าอย่างเดียวนะ คุณอาจจะต้องทำอะไรสองอย่างควบคู่กันไปในช่วงระยะเวลากลางๆเดือนไปแล้ว และเป็นการที่ทำอะไรที่มันแบบ สามารถที่จะไปด้วยกันได้ดี แล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณมีเงินมีทองมีได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ ได้ในในช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายน แต่สำหรับใครที่โฟกัสเรื่องความรักเขาบอกว่าจะพบรักนะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันถึงขั้นลงเอยได้เลยนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เราจะเห็นว่าคนเอามือปิดปาก สิ่งไหนก็ตามที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ก็ไม่ควรพูด อะไรก็ตามที่มันพูดออกไปแล้ว มันไม่ได้ส่งผลดีให้กับเรา ให้เราเงียบไว้เป็นดีที่สุด อะไรก็ตามที่พูดแล้วเรารู้สึกว่าเราพูดแล้วแรง เราพูดแล้วตรงเกินไป เราก็ไม่ต้องพูด หรือแม้กระทั่งใครเขาจะมาติฉินนินทาว่ากล่าวคนนั้นคนนี้ให้ฟัง มันเป็นเรื่องของบุคคลที่สาม เขาไม่ได้อยู่ณตรงนั้น เราก็ไม่ควรพูด ให้เรานิ่งให้เราเงียบไว้จะดีที่สุด แต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่เรียกว่าความรัก เขาบอกว่าบางครั้งบางที บางอย่างที่มันไม่ได้ผิดร้ายแรงจนเกินไป เราก็อย่าไปพูดเยอะเกินไป อย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชมากเกินไป มันจะทำให้เราเสียคนดีๆไป แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันอึดอัดใจมากๆ มันหนักมากๆ มันไม่พูดมันทนไม่ได้แล้ว แต่คุณก็ยังเลือกที่จะไม่พูด นั่นมันคือการแตกหักได้ในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าจะเลือกไม่พูดแล้วมันเก็บอึดไว้ในใจคนเดียว ควรที่จะต้องพูด แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างพูดแล้วทำให้คนอื่นก็เดือดร้อน ตัวเราเองก็เดือดร้อน ก็ไม่ควรพูดนะคะ ไพ่สรุปสุดท้ายคือไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีใบแรกได้ เอ่อ เก้าถ้วย เก้าถ้วยในที่นี้เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณมี backup ดีอยู่นะ สำหรับชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก ถ้าเป็นเรื่องการเรียนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณในเรื่องการเรียน อยากจะเรียนสูงแค่ไหน อยากจะเรียนยังไง ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตา เขาเขามองว่าคุณเป็นเป็นเด็กดี เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กฉลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพบเห็น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการงาน การงานคุณมี backup ที่ดีคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ไม่ทำให้คุณเดือดร้อนได้ หรือคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ เขาจะเกรงใจนะคะ เขาจะเกรงใจคุณ เขาจะมอง เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขารู้นะว่าคุณมี backup เป็นคนนี้คอยหนุนหลังคุณอยู่ เขาจะไม่ค่อยกล้ายุ่ง ทีนี้ถ้ามาในตำแหน่ง เอ่อ เรื่องความรัก คุณจะถูกมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การเจ้าชู้ในที่เนี้ย เราไม่ได้ลุกขึ้นไปจีบใครนะ มีแต่คนเดินเข้ามาหาเรามาจีบเรามาสนใจเราเอง เพราะความมีเสน่ห์ในด้านการทำมาหากินของคุณ ในด้านการทำงานของคุณ จึงทำให้มีเสน่ห์ จึงทำให้มีคน เอ่อ เขาเรียกว่า หลงไหลในความมีเสน่ห์ในด้านการทำงานของคุณ จนได้ปลื้มแหละ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นการหลงไหลได้ปลื้มในที่เนี้ย มันก็ต้องดูด้วยว่าคนมาหลงไหลได้ปลื้มเราเอง เราไม่ได้ไปเจ้าชู้กับใคร ใครจะมาก็มา ใครจะไปก็ไป แต่ดันถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ซะนี่ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ The Fool The Fool ด้วยคุณเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กไง ยังไม่อยากจริงจังกับใครในเรื่องความรัก อยากจะคบแบบเผื่อเลือกไปก่อน มันจึงถูก มันจึงถูกมองว่าเจ้าชู้ ส่วนเรื่องการงาน คุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ กล้าได้กล้าเสียนะคะ งานอะไรที่เริ่มต้นแล้วผิดพลาดไปแล้วพังไปแล้วมันเจ๊งไปแล้วมันล้มไปแล้วไม่เป็นไร ฉันสามารถลุกขึ้นยืนและทำใหม่ได้ แต่จริงๆ ข้อเสียของคุณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตือนก็คือ คุณเป็นคนเจ็บแล้วไม่ค่อยจำ มันจึงทำให้คุณล้มแล้วล้มอีกล้มอยู่บ่อยๆ ถ้าคุณเจ็บแล้วจำและเอาบทเรียนของการที่เจ็บในครั้งนั้นในแต่ละครั้ง มันจะไม่แตกต่างกันมากนัก คุณจะรู้เลยว่าสาเหตุที่มันล้มมันพังพินาศมันมาจากจุดนี้ แล้วคุณแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกตรงนั้นไปเลย และเป็นคนใหม่คุณถึงจะมีความมั่นคงในด้านการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้แปดไม้เท้าแปดไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามคิดเร็วพูดเร็วตัดสินใจรวดเร็วทำอะไรใจเร็วด่วนได้แต่ถามว่าทำสำเร็จไหมมันก็สำเร็จนะในบางครั้งมันก็สำเร็จในบางครั้งถ้าเกิดมันไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะคนที่เสียหน้าก็คือตัวเราเพราะฉะนั้นกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมันก็ไม่ได้ผิด แต่เพียงแต่ว่าศึกษาเรียนรู้ให้มันรอบคอบหน่อยว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยทำไมเขาตัดสินใจกันได้อย่างรวดเร็ว เมื่อตัดสินใจทำแล้วมันจะได้จริงอย่างที่เขาว่าไหมเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามต้องเบรกเบรกตัวเองไว้บ้างแต่ในที่นี้ในไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดจะสมความปรารถนานะคะ ไพ่ใบต่อมาแปดดาบแปดดาบเขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกันหรือลัคนากันมีความอึดอัดใจอยู่นะ อึดอัดใจกับบางสิ่งบางอย่างคนนั้นพูดทีคนนี้พูดทีแต่เราพูดไม่ออก เราบอกใครก็ไม่ได้เก็บอึดเอาไว้ในใจจนบางทีเนี่ยเรากลายเป็นว่าจะขยับทำอะไรก็ถูกคนคอยจ้องจับผิดผิดไปซะหมดทุกอย่างหรือบางทีบางช่วงสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันบางคนอาจจะถูกยกโยกย้ายสถานที่ทำงานแต่มัน ไม่ได้เป็นสถานที่แบบเดิมๆมันเหมือนไปอยู่ในห้องในหลืบ ในที่แคบๆจนรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยชอบมันไม่เหมือนที่เดิมที่ฉันอยู่แบบอิสระกว่านี้ดีกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันหรือลัคนากันในบางคนต้องระวังเรื่อง การทำผิดในการทำในหน้าที่การงานมันอาจจะมีคดีความเกิดขึ้นได้มันอาจที่จะทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะติดคุกติดตารางได้สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนสำหรับบางคนใครที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ด นะคะไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมา อาจที่จะทำให้คุณมีเรื่องมีราวมีคดีความเกิดขึ้นได้ ไพ่สรุปใบสุดท้าย ได้ไพ่ เอ่อ หกถ้วยหกถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าคุณยังโชคดีนะชาวราศีกันหรือลัคนากันให้อยู่ใกล้ผู้ใหญ่เข้าไว้ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณปกป้องคุณให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดจะมีความรักเข้ามาก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชาวราศีกันแต่เรื่องที่จะแปลกก็คือคุณต้องตัดสินใจเลือกคนที่อายุมากกว่าถึงจะดีถ้าอายุน้อยกว่ามันอาจจะกลายเป็นคุณต้องไปคอยช่วยเหลือเขานะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วนะคะใครที่เอ่อ เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ